สวัสดีครับ ส่งงานซ่อมครับ เครื่องตัดหญ้าหัวเครื่องตัดหญ้า จี เอ็กซ์ สามสิบห้า นะครับ ตัวแท้มาจากจังหวัดสมุทรสาครนะครับ กระทุ่มแบน พี่ชัชวาลนะครับ ตัวนี้ลูกค้าตีปอกนะครับ มีน้ำมันเครื่องไหลเร่งไม่ขึ้นหลวมนะครับ วันนี้ส่งกลับคืนสองตัวนะครับ ตัวนี้ลูกค้าแกะมาแบบนี้นะครับ จะส่งไปแบบนี้ แต่ละตัวการทำราคาไม่เหมือนกันนะครับ อย่างพี่พี่นิธิวิทย์นะครับ จากอุดรธานีนะครับ สั่งมาฟิตเครื่องใหม่เครื่องหลวม เช็คให้ด้วยทุกจุดนะครับ ตัวนี้คาบูของลูกค้าดีอยู่นะครับ คลัตช์ไม่ได้เปลี่ยน เปลี่ยนชุดสายน้ำมันแล้วก็ยกเครื่องใหม่ทั้งหมดนะฮะ เปลี่ยนแล้วก็ล้างทำความสะอาดเหมือนกันครับ ทำเหมือนกันแต่ตัวนี้จะเปลี่ยนชุดคลัตช์หัวเทียนเปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับ ตัวกระทุ่มแบนสมุทรสาครนะฮะ แต่ส่วนตัวนี้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ จะถูกกว่าหน่อย แต่ละตัวอย่างที่บอกไม่เหมือนกันนะครับ อ่ะ ลองสตาร์ทตัวนี้ก่อน ย้ำๆน้ำมันดึงโช้คสตาร์ทได้เลยนะครับ ในการขนส่งผมจะเอาน้ำมันเครื่องและน้ำมันเบนซินออกทั้งหมดเลยนะฮะ เสียงเงียบเลยนะครับ คันเร่งเลยอ่ะปิดเลย ลูกค้าถอดมาแค่นี้นะครับ แล้วใส่กล่องมา แล้วก็จะส่งคืนเหมือนเดิมนะฮะ แล้วให้นำส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ส่วนตัวนี้อ่ะเรียบร้อยนะครับ ส่งมาเมื่อวันก่อนนะฮะ ติดวันอาทิตย์วันหยุดนะฮะ วันนี้รีบทำให้เลยนะครับ สมุทรสาครนะฮะ พี่ชัชวาลเคยส่งมาซ่อมแล้วครับ ครั้งหนึ่งไม่ใช่เครื่องนี้นะครับ อีกเครื่องหนึ่งอ่ะ ลองหมุนรอบๆ คลัตช์นะครับ ผมใส่ให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ใส่ฝาครอบกันคลัตช์ดีดออก คาบูเป็นของเดิมของลูกค้านะครับ เอาปิด ปิดเลย สายน้ำมันพวกนี้เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งหมด ในส่วนของการขนส่งอย่างที่บอกนะครับ ผมจะเอาน้ำมันเครื่องและน้ำมันเบนซินออกทั้งหมดเลยนะครับ ตามนี้นะครับ สวัสดีครับ